สวัสดีครับวันนี้พบกับ JokerGamer YT นะวันนี้จะมาสอนทำกริ่งประตูบ้านนะครับ เสียงเบาไหมวะ โอเค อะไร ก่อนอื่น หาบล็อกอะไรก็ได้ อย่างที่สอง redstone lamp อย่างที่สาม นะแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ redstone lamp redstone repeater นะและ button นะฮะ และ lever นะและประตูเหล็กนะฮะประตูเหล็กนะฮะเหล็กไม่ใช่เหล็ก แล้วก็ note block นะฮะสำหรับการทำประตูกดกริ่งง่ายๆนะครับ จะถามเลยผมใช้โทรศัพท์รุ่นเก่ามา ใครอยากรู้ก็ไป ถาม ไปสอบถามใต้คอมเมนต์นะฮะ ใต้คอมเมนต์นะฮะใต้คอมเมนต์1 2 3 1 2 3 2บล็อกขึ้นมา3บล็อกนะฮะแล้วก็กว้าง3นะฮะ แบบนี้ฮะและด้านนี้ด้วย1 2 3 1 2 3 1 2 3และให้เจาะรูบล็อกนี้นะฮะบล็อกนี้นะฮะ ชึบ วาง button นะฮะ แนะนำเลยปุ่มไม้นะฮะปุ่มไม้ อึ๊บ ขอเวลาจำอีกแป๊บนึง แบบนี้แบบนี้ปะ เอ้ยไม่ใช่แล้ว ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ใช่ใช่ใช่ วาง redstone ไว้ตรงนี้นะฮะ redstone นะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องวางนะ ผิดแก note block นะฮะ อันนี้ก็ ตึ๊บ repeater ไว้ตรงนี้นะฮะ ที่จริงเขาจะทำเยอะกว่านี้ก็ได้ผมก็ทำแค่นี้แล้วกัน ข้างในก็ลีเวอร์นะ หนึ่งผมขอทดลองก่อนมันจะใช้ได้เปล่า โอเค แล้ว นี่อย่าลืมปรับ repeater ตรงนี้นะเฮ้ยชิบหายแล้วแล้วก็ครั้งหนึ่ง เอาไป สำหรับ repeater นะฮะ สำหรับ repeater นะฮะ ให้ปรับให้กดปรับไป2ครั้ง1 2 3ให้มันอยู่อันสุดท้ายฮะ และอันนี้ จะ เนี่ยกดอันนี้ไป10ครั้งนะ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้กดไป8ครั้งฮะ กด นี่ฮะได้ยินเสียงไหมฮะ สมมติเพื่อนมาบ้าน สมมติเพื่อนมาบ้านนะฮะ สมมติเราอยู่ในบ้านเฮ้ยเพื่อน ดิ้ง เพื่อนมากดออก เพื่อนมากดออก มันก็บอกว่าอะไรเพื่อน เข้ามาในบ้านกันสิหวัดดี เพื่อนเข้ามาในบ้านแล้วก็ปิดรีเวอร์นะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ใครอยากทำ เสียงเยอะกว่านี้ก็ แปะกล่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ปิด แล้วอันนี้สวัสดีครับ